ตอนนี้น้องตุ้ยเห็นใน Facebook เนาะเพิ่นแจ้งมาว่าแขวงไซสมบูรณ์แจ้งการเตรียมพร้อมการช่วยเหลือประชาชนเนาะจากภัยพิบัติน้ำท่วม
สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตาเนาะ มื้อนี้เนาะน้องตัวเองก็คือที่มีข่าวสลดใจมาบอกพี่ เอฟ ซี ทุกคนเลยเนาะกะ จริงๆแล้วพี่ เอฟ ซี ก็น่าจะรู้แหละเนาะเพราะว่ามันจะแบบอยู่ในหลายช่องของแต่ละคนละ ก็คือในช่วงนี้เนาะเป็นช่วงที่แบบว่าฝนตกหนักแม่นบ่เนาะแล้วก็เฮ็ดให้ทางฝั่งลาวตอนนี้ก็คือ อยู่ในสถานการณ์ที่หนักเลยพอสมควรเนาะทางอ่าเวียงจันทน์แล้วก็สะหวันนะเขตทางภาคใต้เนาะเพราะว่าตอนนี้ ฝนตกแฮงน้ำท่วมเนาะซึ่งตอนนี้น้ำท่วมตอนนี้หลักๆเลยก็คืออยู่สองหม้องเนาะก็คืออยู่ทางเวียงจันทน์แล้วก็อยู่ทางภาคใต้ของลาวเนาะ คือเอาจริงๆแล้วทางภาคใต้ของลาวมันก็แบบ เคยถูกน้ำท่วมมาก่อนแล้วเนาะ <coughs> จริงๆแล้วทางทางภาคใต้ของลาวก็แบบเคยถูกน้ำท่วมมาก่อนแล้วเนาะแต่อันนี้ก็แบบบ่แปลกนะบอกที่แบบว่าเออเคยถูกมาแล้วสินะแต่ว่ามันมันแปลกตรงที่ว่าคือเวียงจันทน์นั้นคือ บ่เคยมีว่าบ่เคยมีข่าวว่าที่จะถูกน้ำท่วมแต่ว่าครั้งนี้คือ เวียงจันทน์น้ำท่วมเนาะอีแม่เพิ่นก็มาบอกน้องตุ๊กเนาะเออเวียงจันทน์น้ำท่วมได้แต่ว่าจริงๆแล้วก็ ละโดนที่ผ่านมาเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็คือยังแบบบ่ทันมีอิหยังดีขึ้นเลยสินะ แล้วก็คือทางเวียงจันทน์ยังบ่หนักเท่งเท่าทางภาคใต้เนาะทางภาคใต้หนักเท่งเพราะว่าท่วมฮอดราคาเรือนทางเรือนคนเลยเนาะก็มีอ่าคนที่แบบว่าเพิ่นอั่น สิว่าจั่งใดเนาะแบบ สิว่าจั่งใดแบบ เพิ่นแบบเดือดร้อนแรงซี้นะแล้วก็จะแบบได้ย้ายอพยพย้ายหนีเรือนหนีตายไปเนาะจากเครื่องของใช้อิหยังจำเป็นต่างอย่างก็ต้องแบบได้ละทิ้งเพราะว่าน้ำท่วมมันมาแรงเนาะ แล้วคือ ตอนนี้เนาะถามว่าอยู่ฝั่งไทยเป็นจั่งใดฝนตกหนักจั่งซี้เนาะคือทางน้องตุ๊กอยู่ก็คืออยู่สกลเนี่ยตอนนี้เนาะก็คือมีฝนตกอยู่เนาะมีฝนตกอยู่แต่ว่าแบบก็บ่ได้ถึงขั้นว่าหนักแรงแต่ว่าตอนนี้ก็คือฝนอยู่ได้ตอนนี้ฟ้ายังฮ้องคะเริ่มคะเริ่มอยู่เนาะยังได้ยินบ่อ่า แม่นแรงเติบ <laughs> แล้วก็ส่วนหลายแบบเส้นทางอิหยังก็มีอยู่บางจุดที่น้ำท่วมเวลาฝนตกหนักๆซี้นะตอนนั้นน้องตุ๊กฝนตกหนักๆเนาะน้องตุ๊กได้ออกฝนตกสักปุ๊บน้องตุ๊กออกไปตลาดเนาะก็คือยังมีบางหม้องที่แบบน้ำมันขึ้นท่วมนำทางอยู่แต่ว่ามันก็บ่ได้ท่วมไปอย่างหลายแรงแต่ว่าตามไร่ตามนานี่ก็คือตามแคมทาง ก็คือท่วมอยู่แต่แบบก็คือแบบบ่ได้ท่วมแรงอะนะมันก็ตั้งเป็นอยู่แล้วเนาะแบบฝนตกแรงก็มีน้ำท่วมขึ้นมาแต่ว่าบ่ถึงขั้นอิหยังว่าหนักแรงแต่ว่าตอนนี้คือลาวหนักแรงเนาะทางเวียงจันทน์น่ะก็คือ เวียงจันทน์น่ะก็คือน้ำบ่ได้ท่วมลึกแต่ว่าก็คือแบบมันแปลกตรงว่าคือแต่ผ่านมาแต่ละปีที่ผ่านมาคือมีการน้ำท่วมเลยแต่ว่าครั้งนี้คือมีการน้ำท่วม แล้วก็ส่วนทางภาคใต้ของลาวนี่คือหนักแรงเพราะว่า ท่วมจนแบบติดหลังคาเรือนเฮ็ดให้ชาวบ้านชาวช่องประชาชนเดือดร้อนกันขนาดเลยเนาะ แล้วก็น้องตัวเองก็เอาใจช่วยเนาะแล้วก็อีกอย่างเลยเนาะก็คือน้องเห็นหลายๆคลิปที่แบบเพิ่นถ่ายลงใน YouTube หรือ TikTok เนี่ยแต่ว่าน้องตัวเองก็เห็นเลยเห็นในเมนต์ของคนไทยหลายๆคนเลยที่เข้าไปเมนต์ให้กำลังใจเนาะว่า สู้ๆนะอะไรประมาณนี้เนาะสู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้นะทางฝั่งลาวยังไงก็สู้ๆนะผ่านอุปสรรคไปให้ได้จีนะ แล้วก็มีทางคนลาวหลายๆหลายๆประเทศเลยที่แบบเข้าไปคอมเมนต์อยากว่าให้กำลังใจคนลาวสู้ๆต่อไปเนาะเดี๋ยวก็ผ่านอุปสรรคนี้ไปได้ด้วยดีจีเนาะ ผมทรงผมนี่คือหนูหินมากเลยนะคะ นั่นแหละเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะว่าเดี๋ยวก่อนอื่นเลยสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งอ่า พาไปเบิ่งชื่อว่าอย่างไรไปเบิ่งทางเวียงจันทน์ก่อนเนาะเบิ่งทางเวียงจันทน์ก่อนแล้วค่อยไปเบิ่งทางภาคใต้ของลาวเนาะว่าจะ เป็นจังไดเนาะน้องตัวเองเห็นกะ เสียใจเนาะ เสียใจคือนักแฮงเลยทางภาคใต้ อีตุนเนาะอีตุนเพิ่นเพราะว่าถ้าแบบเปรียบเทียบถ้าสมมุติว่าเป็นตัวเองเนี่ยอยู่อยู่ในจุดจุดนั้นอยู่ในจุดที่แบบมีน้ำท่วม แบบเดือดร้อนอะนะ ความแบบ หวังสิ้นหวังนี่คือแบบมีหลายขนาดเลยเนาะแบบจะมีหวังต่อไปเนี่ยคือมีน้อยความสิ้นหวังจะมีหลายเนาะตัวเองก็ เข้าใจเพิ่นแล้วก็อีตนเพิ่นแฮงเนาะจังได๋ก็สู้ๆ
อันนี้ก็จะเป็นอ่า วิดีโอจากช่องหนึ่งเนาะที่เพิ่นได้ถ่ายลง YouTube และน้องตัวเองก็เข้าไปเห็นเนาะแล้วก็ได้ไปเบิ่งมาแล้วเนาะซึ่งตอนนี้หั้นอะแถวนี้จะเป็นน้ำท่วมอยู่เวียงจันทน์เนาะก็ ถือว่าท่วมในระยะในระยะยาวพอสมควรเนาะแล้วก็เวลาที่รถสัญจรไปมานี่ก็ค่อนข้างลำบากเนาะบางถิ่นบางรถนี่ก็เฮ็ดให้รถเพรถพังเลยเนาะอันนี้เพิ่นก็จะใช้โดรนในการบินตรวจสอบเบิ่งจะได้เห็นภาพมุมกว้างเนาะที่ตอนนี้อ่าเวลาที่น้ำท่วมคือเวียงจันทน์นี่ก็เป็นครั้งแรกเลยมั้งเนาะที่น้ำท่วมเนาะแล้วก็เฮ็ดให้ประชาชนเพิ่นเดือดร้อนเป็นอย่างหนักเลยและแต่ว่า ก็บ่ถึงค่อนข้างที่จะว่าหนักเท่ากับภาคใต้ของลาวเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งภาคใต้นำเนาะแต่ว่าตอนนี้รถสัญจรไปมาค่อนข้างลำบากเนาะการจะ อ่า ก็มีจุดที่เสียหายเนาะแล้วก็บ่ว่าจะเป็นรถจักรที่แบบว่ามันถูกน้ำไปหม้องลึกหม้องตื้นซี้นะเพราะว่ามันก็เพียงตั้งเพียงหัวเข่าเนาะเฮ็ดให้เครื่องจักรมันดับแล้วก็สิไปไสมาไสค่อนข้างยากลำบากเนาะบ่ว่าจะเป็นพระอิหยังก็ถูกน้ำท่วมบางที่นี่ก็จะ อ่าน้ำท่วมนี่ค่อนข้างสูงแรงแต่ว่าบางหม้องนี่ก็ตกหัวเข่าบางหม้องก็จะเพียงกายหัวเข่า ตามระดับน้ำขึ้นมาเนาะ แต่ว่าตอนนี้ฝนเองก็ยังบ่ทันหยุดหย่อนเลยก็คือยังฝนตกต่อเนื่องอยู่เนาะซึ่งตอนนี้น้องตุ๊กเองก็อยู่ประเทศไทยเนาะอยู่ประเทศไทยก็ฝนคือกันแต่ว่า น้ำก็มีบางหม้องอยู่ที่แบบมันขึ้นให้ขึ้นนำน้ำขึ้นนำนา มันก็มีจุดที่น้ำท่วมทางอยู่เล็กน้อยเนาะ อันนี้คือน้องตุ๊กเองเห็นกับตาจึงสามารถมาเว้าให้อ่าอ้ายๆ พี่ๆ เอฟ ซี ได้ฟังกันเนาะ อันนี้เป็นครั้งแรกของสปป สองของสปปลาวเลยเนาะที่แบบว่าเป็นเมืองหลวงของเวียงจันทน์เมืองหลวงของเวียงจันทน์เนาะที่ถูกน้ำท่วมเนาะแล้วก็บางรถนี่บ่สามารถขี่ไปได้ก็จนได้ใช้รถใหญ่รถใหญ่ไปแก้เนาะบางหม้องนี่ก็เฮ็ดให้รถเสียเนาะรถพังเนาะไปไสมาไสก็ถือว่าลำบากสุดๆเลยเนาะบางหม้องสินค้าสิ่งของนี่ก็ขาดหายไปเนาะแล้วก็อ่ารถกะเพกะพังเนาะแต่ว่าในช่วงนี้เนาะก็ยังเห็นอ่าคนลาวเข้าประเทศไทยมาหลายเนาะมาเที่ยวไทยก็ถือว่าหลายแล้วก็ทั้งคนไทยก็ไปเที่ยวลาวก็หลายคือกันเนาะบ่ค่อยบ่แพ้กันเลยเนาะช่วงนี้เป็นช่วงแบบว่าที่ค่อนข้างลำบากอยู่แล้วเนาะเพราะว่าอ่าน้ำมันมันขึ้นเนาะน้ำมันมันแพงเนาะน้ำมันมันแพงแฮงเนาะแถมยังมาฝนตกหนักเนาะแล้วก็มาเจอสถานการณ์แบบนี้เนาะเฮ็ดให้ประชาชนเนาะเดือดร้อนพอสมควรเลยซึ่งน้องตุ๊กเองอยู่ฝั่งไทยในขณะตอนนี้ก็รู้สึกว่าแบบเป็นห่วงทางฝั่งลาวแฮงเนาะเพราะว่าเดือดร้อนแฮงสุดๆเลยโดยเฉพาะทางภาคใต้ของลาวเนาะจะเดือดร้อนเป็นพิเศษขนาดเลยเนาะบางเฮือนอ่าบางเฮือนที่แบบเป็นเฮือนต่ำนี่นะก็สิแบบอ่าอยู่ยากเลยเนาะต้องได้ย้ายทบถิ่นไปอยู่หม้องอื่นเนาะเพราะว่ามันน้ำท่วมขึ้นแล้วก็เฮ็ดให้ของเสียหายไผที่มีเฮือนชั้นเดียวสินะก็ต้องย้ายอพยพไปอยู่จุดที่สูงเนาะเพราะว่าซึ่งแต่ละมื้อแต่ละคืนก็บ่สามารถคาดเดาได้เนาะว่าฝนมันจะตกอ่าตื่มอีกบ่แล้วน้ำจะขึ้นอีกบ่แต่ว่าเบิ่งจากสถานการณ์นี่คือคือสิอีกโดนอยู่เนาะน้ำเนาะแล้วก็อ่าถือว่าท่วมในถือว่าท่วมหลายเติบเนาะท่วมอ่ากินพื้นที่ได้หลายเติบเลยน้ำนี่ก็ได้เนาะจั่งแม่นซาดเด้อีตนคนสัญจรไปมาเนาะโดยเฉพาะรถจักรเนาะแล้วก็คนที่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่แล้วเนาะสิไปไสมาไสก็ค่อนข้างลำบากเนาะซึ่งน้องตัวเองเห็นวิดีโอของอ้ายเพิ่นเนาะแล้วก็อ่าเข้าไปเบิ่งในใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้เนาะก็เห็นคนไทยเนาะเข้าให้กำลังใจหลายหลายคนเลยเนาะน้องตัวเองกับคนหนึ่งที่ให้กำลังใจเพิ่นคือกันเนาะเบิ่งจากอ้ายเพิ่นย่างลงไปสัมผัสเบิ่งน้ำว่าความเลิกส่ำใดกับเพียงหัวเข่าเนาะถือว่าสูงพอสมควรอ่าปานนี้ลองมาเบิ่งทางภาคใต้เบิ่งเนาะอันนี้แม่นทางจำปาสักเนาะสะหวันนะเขตเนาะสาละวันเนาะก็จะน้ำท่วมหนักประมาณนี้แหละอันนี้ก็จะเป็นอ่า อันนี้จะเป็น อันนี้บ่แม่นน้ำเขื่อนหรือว่าน้ำอิหยังแตกมาแต่อย่างใดเนาะ อันนี้จะเป็นอ่าน้ำห้วยฮ่องเนาะที่แบบว่ามันอยู่ตามป่าแล้วแบบฝนตกมาแล้วมันเฮ็ดให้แบบน้ำป่าไหลหลากแรงเนาะ การสัญจรไปมานี่ถือว่าลำบากสุดๆเลยเนาะ เส้นทางบางหม้องนี่ขาดเนาะ แล้วเฮ็ดให้ท่วมฮอดเรือนประชาชนเนาะ นี่ และประชาชนก็คือเดือดร้อนแรงได้ย้ายอพยพไปอยู่กับพี่น้องต่างแขวงเนาะ ต่างถิ่นเนาะ แล้วก็เครื่องเข้าของที่ของใช้จำเป็นอิหยังก็สูญเสียเสียหายหมดเลยเนาะ เพราะว่าบ่มีไผคาดคิดได้ว่าน้ำจะมาเร็วปานนี้เนาะ แต่ว่าก็ยังดีที่บางหม้องถนนหนทางก็ยังบ่ขาด แต่ว่าบางหม้องนี่คือหมดเลยเนาะ ท่วมฮอดหลังคาเรือนจำปรอลิดเลยเนาะ บ่ว่าจะเป็นวัดหรือสิ่งของที่จำเป็นต่างๆก็เฮ็ดให้สูญเสียเสียหายเนาะ อ่า ตอนนี้ก็มีทางสปป.ลาวเนาะ เพิ่นก็แบบได้มีการช่วยเหลือเนาะ แต่ว่าก็ยังมีเรือนบางคนอยู่ที่แบบว่ายังบ่อยากออกจากจุดเรือนของตัวเองซี้นะ แล้วก็เลยแบบจำเป็นต้องอยู่ อ่า บางคนนี่ก็แบบเป็นห่วงเรือนซานเนาะ บางคนนี่เป็นห่วงสิ่งของที่หายไปซี้นะ แต่ว่าไผๆก็ต้องเอาชีวิตตัวเองให้รอดเนาะ ซึ่งเวลาที่ฝนตกน้ำท่วมในแต่ละปีเด้อท่านผู้ชมเอ้ย ทางภาคใต้ของลาวนี่จะหนักขนาดเลยเนาะ เพราะว่า อ่า สิว่าจั่งใด ทางภาคใต้ของลาวนี่หนักตลอดเลย เพราะว่าน้ำท่วมหนักกว่าภาคใดๆเลยเนาะ ภาคใต้นี่เนาะ เบิ่งน้ำแรงแรงเนาะ อันนี้บ่แม่นน้ำเขื่อนอิหยังแตกแต่อย่างใด อันนี้เป็นน้ำป่าไหลหลากเข้ามาสู่หมู่บ้านเนาะ ถนนหนทางก็สัญจรไปมาบ่ได้ แล้วก็เด็กเล็กเด็กน้อยเพิ่นก็ต้องแบบไปอยู่ที่จุดปลอดภัยเนาะ เป็นตาอีโตนตาอีโตนน้องโตเห็นหั้นน่ะ จักเห็นใน TikTok ก็มีเนาะ เห็นใน YouTube ก็มีเนาะ เห็นในเฟซก็มีเนาะ เห็นแล้วก็ โอ้ย อุกใจนำเนาะ ส่วนอันนี้เพิ่นก็จะอยู่ใน TikTok อันหนึงเนาะที่เพิ่นอ่าไปถ่ายมาเนาะ ซึ่งเพิ่นน่าจะขี่ยนต์แหละนี่นะ เบิ่งจากการน้ำท่วมเลยเนาะทางภาคใต้ คือมัน
เป็นยังไงกันได้ไปรับชมกันแล้วพี่ๆ เอฟ ซี ก็น่าจะได้รับชมกันแล้วเนาะน้องตุ๊กเองก็ขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนหลายๆเนาะที่เป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กมาโดยตลอดเนาะแล้วก็ขอบคุณสำหรับคนไทยและคนลาวเนาะที่เข้าไปคอมเมนต์ในทุกๆคลิปว่าให้กำลังใจให้กับน้ำท่วมแต่ละหม่องอะเนาะก็คือที่มีมีคนให้กำลังใจแล้วก็ให้คำแนะนำอหย่างดีๆหลายๆอย่างเลยขอบคุณหลายๆเนาะแล้วก็มีหลายๆคนที่แบบผู้ใจบุญที่เพิ่นอยากช่วยสินะกะเขาน้องตัวเองก็เห็นอกเห็นใจเพิ่นคือกันเนาะแล้วก็วิดีโอนี้ตัวเองก็คือสิแบบบ่ได้บ่สามารถที่จะช่วยหยังเพิ่นได้ก็มีแต่ช่วยส่งกำลังใจไปอีกกำลังใจหนึ่งเนาะขอบคุณหลายๆเนาะเดี๋ยวมื้อนี้ตัวเองสิขอตัวลาไปก่อนเนาะฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตัวคลิปต่อไปในเด้อมื้อนี้เป็นมื้อวันที่สิบเอ็ดเนาะตอนนี้ก็ใกล้สิค่ำมาแล้วเพราะเป็นเวลาประมาณสามโมงเนาะมื้ออื่นเป็นวันที่สิบสองเนาะตอนหนึ่งทุ่มยี่สิบนาทีคือรถออกนะคะจากอ่า จากกุจิกเนาะจากสว่างนั่นแหละไปที่กรุงเทพนะคะ คนละห้าร้อยสามสิบสามบาทค่ะ แม่นบ่เออแม่นละ แต่ว่าที่หลักๆก็คือน้องตุ๊กเองต้องไปทักอ่าตอนหนึ่งทุ่มเลยเนาะ สิได้ไปกรุงเทพแล้วเด้อเนาะฝากติดตาม อี พี ต่อไปแน่เนาะเพราะว่าคืออันนี้ก็อยู่เฮือนซื่อๆเนาะกะ ได้มา อีแม่เพิ่นก็บอกเนาะว่าอันแล้วก็ เอฟ ซี เพิ่นก็บอกว่าน้องตุ๊กฮู้ข่าวเรื่องหยังยังน้องตุ๊กฮู้เนาะแต่ว่าก็ให้กำลังใจก็เข้าไปเม้นให้กำลังใจหลายๆช่องเลยเนาะเดี๋ยววิดีโอนี้จะขอตัวลาไปก่อนเด้อสวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่ซีทุกคนหลายๆเนาะที่ให้กำลังใจคนที่ประสบภัยน้ำท่วมเนาะแล้วก็น้องตุ๊กนำ ในวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ล่าสุดมื้อเช้านี้เนาะน้องตุ๊กเองเข้าไปใน Facebook เนาะแล้วก็เห็นเพิ่นแชร์อันนี้ลงนำเฟซอย่างหลายเลย คือทางล้องชานเนาะทางแขวงไซสมบูรณ์เพิ่นได้แชร์ลงอย่างหนักหน่วงลง Facebook เนาะซึ่งอันนี้เพิ่นได้เขียนว่าอันนี้เป็นตัวหนังสือลาวเด้อเนาะเดี๋ยวน้องตุ๊กอ่านให้ฟังเนาะเพิ่นเขียนลงในเฟซว่าแขวงไซสมบูรณ์แจ้งการเตรียมพร้อมเนาะเกียมพร้อมเนาะช่วยเหลือประชาชนจาก อ่าภัยพิบัติน้ำท่วม น้องตุ๊กก็บ่คาดคิดเลยว่าอันนี้มันคือเรื่องจริงหรือบ่เรื่องจริงบ่ฮู้คือเห็นเพิ่นแชร์นำเฟซบักหลายๆคนเลยเนาะบอกว่าแขวงไซสมบูรณ์ตอนนี้ก็คือแบบว่าเพิ่นบอกว่าให้เกียมพร้อมเนาะช่วยเหลือประชาชนจากภัยพิบัติน้ำท่วมเนาะแล้วน้องตุ๊กเองก็มื้อเช้าก็ฟ้าวโทรหาแม่คูณพ่อสมศักดิ์เนาะว่าเป็นจั่งใดแม่นเรื่องจริงบ่ซึ่งแม่น้องตุ๊กเองก็บ่ฮู้คือกันเนาะเห็นแต่เพิ่นแชร์ลงในอ่า เห็นแต่เพิ่นแชร์ลงใน Facebook เนาะแต่น้องตุ๊กเองก็บอกให้แม่ว่าระมัดระวังเนาะ ถ้าหากว่ามันคือเรื่องจริงๆ มันจะเกิดขึ้นอีหลีสินะก็ต้องอ่า ออกจากนั้นเนาะคือจริงๆแล้วทางบ้านน้องตุ๊กทางแขวงไซสมบูรณ์หั้นน่ะทางล้องชานแม่น้องตุ๊กอยู่หั้นน่ะ มันก็จิมีหม้องหนึ่งเนาะที่แบบว่ามันเป็นเขื่อนเอี่ยนเขื่อนใหญ่ๆตอนที่น้องตุ๊กขี่เรือข้ามมาตอนที่น้องตุ๊กขี่เรืออันน้ำงื่มมาน่ะเนาะมันก็มีแต่เขื่อนตัวเดียวหั้นแหละเนาะที่อ่ามันเป็นเขื่อนใหญ่เนาะแล้วก็คือ ถ้าตัวนั้นแตกมาคือทางบ้านน้องตุ๊กก็คือจะท่วมเลยเนาะแต่ว่าก็คือน้องตุ๊กเองก็ขอภาวนาอย่าให้มันเกิดขึ้นเนาะตัวเองก็ขอให้อ่าพี่ๆน้องๆเนาะ อ่าน้องตุ๊กเองก็เป็นกำลังใจให้เนาะขอให้แคล้วคลาดจากอันตรายในอ่าจากภัยพิบัติน้ำท่วมครั้งนี้เนาะขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์เลยที่ให้กำลังใจน้องตุ๊กมาโดยตลอดเนาะแล้วก็ให้กำลังใจทุกๆช่องทุกๆเมนต์เลยที่แบบว่าอันกำลังเจอภัยพิบัติในตอนนี้เนาะขอบคุณหลายๆเด้อเดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะเรื่องจริงหรือบ่เรื่องจริงน้องตุ๊กเองก็บ่ฮู้คือกันเนาะแต่ว่าเห็นเพิ่นแชร์มาแบบนี้ก็รู้สึกว่าใจหายเนาะแล้วก็เป็นห่วงพ่อแม่ขนาดเลยเนาะแล้วก็ อ่าเรื่องโซเชียลนี่คืออยากจะบอกว่ามันรวดเร็วมากเลยนะคะและเฮ็ดให้คนแบบหัวใจจะวายจริงๆนะคะท่านผู้ชม